สวัสดีค่ะ ทำเป็นคลิป random อีกเช่นเคยนะคะ กับสำรับนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เออเป็น random ที่มีชื่อ ชื่อดีกว่า ชื่อหัวข้อก็คือ เขาอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ เราจะมาดูกันพลังงานทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เปิดไพ่ตั้งแต่ หก ใบแรกว่าเขาอยากทำอะไรยังไงกับเรา แล้วเราจะดูเรื่อยๆเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับคุณอะไรก็ว่าไปนะคะ เห็นอะไรก็จะพูด ถ้าไม่เห็นก็จะไม่พูด หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่พูดค่ะ <laughs> นะคะ โอเค มาดูใบแรก Chariot กรกฎ คนที่อยู่แดนไกล คนที่มีความคิดย้ำไปย้ำมา คนที่เป็นตัวของตัวเองชัดเจน แล้วก็เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีความคิดอยู่สองขั้ว แล้วก็มีนิสัยอยู่สองหรือว่าบุคลิกอยู่สองแบบได้เช่นกันนะคะ คนลักษณะประมาณนี้ มีการวางแผนคิดจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ อยากเดินทางมาหาหรือว่าอยากติดต่อสื่อสารอะไรก็ได้ที่อยู่แดนไกลและเป็นการแบบว่าทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการ continue ไปไปไปข้างหน้าร่วมกันนะคะ คนนี้นะต่อให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาหรืออะไรเงี้ยก็ตามเนี่ยเขายังจะคีปความเป็นตัวเองก็คือมีความนิ่งความคูล keep and cool มากๆในตัวตนของเขาดังนั้นคุณจะเดาใจเขายากมากๆ คุณจะเดาใจเขายากมากๆเลยคนคนนี้นะคะต้องขออภัยถ้าหากเราพูดได้ไม่หมดนะไพ่ของหนึ่งไม้ ความสัมพันธ์นี้กำลังผลิดอกผลิอะไรที่แบบเบ่งบานทีละนิดทีละนิดหรือว่ามีความช้า หรือว่าเขาเป็นธาตุน้ำที่มีความช้า ส่วนส่วนคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเขามีนกรกฎพิจิกอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุไฟได้ แต่เป็นไฟที่ช้า เป็นไฟที่นานนานมอดมากๆนะคะ นานไหม้นานมอดอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่กำลังเริ่มต้นสื่อสาร มันมีข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างในการสื่อสารหรือว่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คุณและเขาหกเหรียญ คุณรักเขาเนี่ยมีความเป็นเพื่อนอยู่ในตัว ต่างคนต่าง give and take เท่าเท่าเท่ากันในรูปแบบของใครมัน แต่ถ้าสมมติว่าเขาเป็นต่างชาติคุณเป็นต่างชาติใช่ไหมคะ ต่างชาติสำหรับเขาแล้วก็เขาต่างชาติสำหรับคุณ มีโอกาสที่จะมีความต่างแล้วก็ดูเหมือนว่า give and take เนี่ยเราก็จะคิดในมุมของเราว่าเขาเนี่ยให้ไม่เต็มที่ ส่วนเขาก็จะคิดในมุมของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนไม่ค่อยลงรอยกันนะ The Tower นะ The Tower ความสัมพันธ์คุณและเขาดูเหมือน มัน ดับดับติดติดดับดับติดติดเนาะเป็นเป็นไฟที่แบบอารมณ์เหมือนเทียนกำลังหรี่แล้วก็พรึบหรี่แล้วก็พรึบอะไรประมาณนี้ ดับดับหยุดหยุด on on off off อ่ะเปรียบเทียบอะไรประมาณนี้ได้หรือว่าเดินหน้าเดินก้าวหลังอะไรเงี้ยได้หมดเลยเป็นความสัมพันธ์แบบวนๆได้เช่นกันอันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ ยังไม่ได้ถูกพัฒนาหรือว่าเดินเกมความสัมพันธ์ไปในอนาคต นะคะยังไม่ได้มี commitment ซึ่งกันและกันอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า โอ้ยสับยาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่า คนที่คุณนึกถึงนะ เขาคิดเกี่ยวกับคุณว่าอย่างไรบ้าง เขาอยากทำอะไรกับคุณโดยเฉพาะ King of King ไม้ ห้าถ้วยกลับหัว ไนไม้ ไนดาบ The World The Devil กลับหัว เขาคิดอยากจริงจังจริงใจนะคะแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะเขาอยู่แดนไกลเขาอยากศึกษาดูคุณให้มากและรอบคอบรอบด้านทั่วๆไป การศึกษาของเขาเนี่ย คือคนนี้คุณจะเดาทิศทางเขาไม่ได้หรอกเขามีอารมณ์ไหนคุณเดาไม่ค่อยได้คุณอาจจะมองเห็นทั้งส่วนที่เป็นข้อดีและข้อเสียในในตัวตนของเขานะ อ่า ประมาณนั้นเลยนะคะและเขาเนี่ย เหมือนอยากจะ เดินเข้ามาหาแบบพุ่งบางครั้งก็พุ่งใส่บางครั้งก็มอดออกดับไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าตัวตนของเขาเนี่ยคือไม่อยากมีความผิดหวังเกิดขึ้น จริงอยากจริงจังจริงใจอยู่แต่ว่าไม่อยากลงแรงเยอะ ไม่อยากลงความรู้สึกเยอะลงสนามเยอะนะคะเขาก็เลยพิจารณาทำอะไรก็ช้า แต่ใจของเขาเนี่ยมันพุ่งพล่านมันเหมือนแบบอยากไปได้อะไรให้มันรวดเร็วได้ได้ตัดสินใจเร็วๆอะไรประมาณนี้เนาะ อืมแต่เขาจะใช้เวลาในการศึกษาดูคุณพอสมควร เหมือนแบบประมาณแบบว่าเออคุณเนี่ยแหละที่เขาจะศึกษานานแสดงว่าการที่เขาศึกษาคุณนะเรายังไม่ได้เห็นไพ่ของบุคคลอื่นๆที่จะมาแทรกเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่า เขาคนนี้นะคะ มีคนของเขาแล้วหรือยังมาดูกันขอสามใบมีคนของเขาแล้วหรือยัง Nine of Pentacles หนึ่งเหรียญแล้วก็เพจเหรียญ โอ้ เขาไม่มีแฟนไม่มีใครไม่มีคนของใครเขาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นโสดคือเป็นโสดเดียวๆโดดๆนะคะ เป็นโสดที่ใครก็หมายปองด้วยนะ แม้กระทั่งตัวคุณหรือว่าตัวคุณก็รู้ว่าเขามีเสน่ห์นะคะ เขายังไม่ลงหลักปักฐานกับใครยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตน แต่มีคนเข้ามาหาเขาทุกรูปแบบทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยเด็กวัยอะไรที่รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มาก ดังนั้นคนนี้ยังโสดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ขอสามใบ The Fool The Moon กลับหัวแล้วก็สิบไม้ เขา จะยังไม่ลงลงลึกกับทางความรู้สึกหรือว่าแสดงเปิดเผยให้คุณรับรู้ว่าเขาเนี่ยอยากศึกษาดูใจคุณนะ แต่เขาดูเหมือนจะไม่ใส่ใจสนใจวิธีการของเขาก็คือไม่อยากมาลงอะไรเยอะ ลงดีเทลความรู้สึกเยอะนั่นเองนะคะ และความความรู้สึกเขาเนี่ยเขาอยากผ่อนคลาย ในสถานการณ์เขาอยากให้ให้คุณและเขาเนี่ยผ่อนคลายในในความสัมพันธ์ไม่ต้องยึดติดไม่ต้องคิดเยอะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าคิดเยอะมันจะเกิดความกังวล แต่นี่คือไม่เลยเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเขาอยากให้ชิลๆสบายๆ keep talking กันไปเรื่อยๆ โดยที่แบบไม่ได้ปล่อยกันไปแล้วก็ไม่ได้ยึดติดกันไป ถือว่าเป็นอะไรที่ <laughs> เอาเอาที่สบายใจแล้วกัน <laughs> โอเคนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เอาที่สบายใจ อ่ะ ดูแนวโน้มสัมพันธ์คุณและเขานะสามใบ อยู่แดนไกลจริงด้วยต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นจริงด้วย ขอให้สมหวังนะคะ อืมสาม Hermit กลับหัวสามดาบกลับหัวแล้วก็เก้า มันเหมือนไอในอนาคตอะมันไม่มีความผิดหวังอะไรหรอก แต่มันน่าจะเจ็บปวดเพราะว่าอยู่กันไกลมากๆพออยู่กันไกลแล้วก็เลยแบบ มันคิดถึงอะคิดถึงจนนอนไม่ได้กินไม่หลับ <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยนะคะแต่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 คุณกับเขามีโอกาสที่ได้เรียนรู้ศึกษากันแบบว่าเป็นหนังสือหลายเล่มให้แก่กันด้วยนะ แบบจบบทนี้ก็ไปบทนี้จบบทนี้ก็ไปแบบนี้อะไรประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอ ดูไพ่นางฟ้า ว่าเขาอยากบอกอะไรคุณและคนคนนั้นนะคะ สังเกตนะเวลาเราอ่านไพ่อะถ้าเป็นเรื่องราวแบบเหมือน มันแล้วแต่เรื่องราวเลยเราจะใช้สรรพนามเนี่ยที่แตกต่างออกไปต้องต้องต้องแยกแยะแล้วฟังให้ดีๆนะ เราพยายามใส่ detail คำพูดให้มันชัดเจน แล้วก็เป็นในเวอร์ชันของเราเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่า พยายามที่จะหาคำเปรียบเทียบหรือว่าความหมายต่างๆเนี่ยเข้ามาแทรกเพราะว่ามันจะได้หลากหลายเวลาฟังจะได้ลื่นใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่จริงนะ ไม่ใช่เป็น pattern เดิมคือแบบมันก็นะ อ่ะ มาดู เออเดี๋ยว children keep an open mind รู้สึกว่าคุณและเขามีความต่างด้วยนะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากจากสิ่งที่เขาเป็นที่ว่าเขาเป็นยังไงเขาก็มีคนที่มีความต่างมาชอบกับเขาอย่างเช่นอายุต่างกันอะไรประมาณนี้นะคะ ยังมีความต่างกันอยู่หรือว่ามีนิสัยที่มีเป็นเด็ก แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกันจริง ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นิสัย การเลี้ยงดูอะไรทั่วๆไปมีความแตกต่างกันแน่นอนดังนั้นดูแล้วน่าจะมีการเปิดอกเปิดใจคุยกันมาก จนมันแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> นะคะ เป็นอะไรที่ศึกษาดูใจกันแล้วมันเหมือนจะคุ้มค่าแหละ แต่มันจะช้า มีโอกาสแนวโน้มเป็นหลายปี เห็นไหม free yourself นะคะ อย่าคิดเยอะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีพลังงานบวกหรือว่าอะไรที่มัน healthy มาก ๆ ในสถานการณ์ หรือว่าเป็นคุณภาพที่สุดในในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกันในความสัมพันธ์นะคะ ต้อง free yourself ปลดปล่อยตัวเองอย่ายึดติดสถานการณ์นี้ว่าอย่าคาดหวังกับมัน คุณต้องแบบ enjoy playfulness ไปกับมันกับคนคนนี้นะคะอืมมันถึงจะมีความสุขโรแมนติกอะไรประมาณนี้เนาะไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ไม่จริงจังไม่อะไร แต่มันเป็นรูปแบบหนึ่งอะคือเราไม่อาจไม่รู้จะอธิบายยังไง อืมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า รูปแบบความสัมพันธ์มันมียังไง มันเยอะมาก แต่ว่าในสังคมอะมันมันมีไม่กี่ pattern ไงที่เราเห็น แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่าเราไปศึกษารู้จักผู้คนมากมายอะเราก็จะรู้ว่า pattern ความสัมพันธ์มันเยอะจริง ๆ แต่ในสังคมซะส่วนใหญ่ เราเห็นเป็นแบบนี้มันก็เลยตามครรลองกันมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเรามีอยู่สองเพศ พลังงานมีอยู่สองพลังงาน มันก็เลยวนกันอยู่อย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบความสัมพันธ์แบบนี้ third party ความสัมพันธ์แค่สองคน ความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค ความสัมพันธ์ที่แบบไปไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่รักนะแต่ไม่ได้ครอบครอง ความสัมพันธ์แบบชู้สาวหรือว่ามีคนของกันและกันต่างคนต่างมี หรือว่ามีแค่คนเดียวอะไร คือมันเยอะมาก ดังนั้นความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะรอคอยเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากให้มันเป็นแบบนี้ก็คือ ไม่คิดเยอะไม่ยึดติด ไม่จิกไม่ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันไปไปคบคุยกับใคร ฉันแค่เป็นตัวของฉันและเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์สบายเออสบายแล้วก็ flow นั่นเอง โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปประมาณว่า เขาต้องการความสัมพันธ์ที่สบายใจ และในรูปแบบที่มันเหมือนแบบว่าเราเรากำลังพูดถึงรูปแบบความสัมพันธ์ที่เขาต้องการเลยเนาะ เอ๊ะมันยังไง โอเค เดี๋ยวไปฟังคลิปแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ